สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โหรอบสองครับผมรอบสองนะฮะรอบสอง รอบสองหนักมากหนักมากดูดูครับดูโอ้ยเห็นไหม มันมืดไปหมดเลยครับตอนนี้ มันมืดไปหมดเลยครับ หนักมากตอนนี้หนักมากหนักมาก ดูครับดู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  โอ้โหอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับของวันนี้ครับ รอบสองรอบสองหนักกว่ารอบแรกนะรอบสองหนักกว่ารอบแรก รอบแรกฝนจะลมจะไปทางนู้นนะรอบแรก ตอนนี้ครับลม มันเปลี่ยนทิศครับ <laughs> ลมนะครับลมเคลียวเคลียว มันไปทางนี้ครับ ตอนแรกมันไปทางนู้นนะ เพลงตีเทยนะครับผมเพลงตีเทย <laughs> ยุทธนาครับยุทธนาอย่ากลับเข้ามาหมู่บ้านนะครับ ตั้งแต่คุณออกไปครับผมยุทธนาครับฝนก็ตกเลยครับผม <laughs> เห็นแก่พี่น้องบ้านตาฮอนะครับยุทธนาครับ คุณอย่าเพิ่งกลับมาหมู่บ้านของเรานะครับผม <laughs> ไอเองจริงเต้าเพลงเลยโรเรง ไม่ต้องมานะโรนะอยู่นั่นแหละ นี่ ดูดิ หนักมากตอนนี้หนักมาก มีเรื่องไงเองเรง เห็นแก่หมู่บ้านครับพี่โรครับเห็นแก่หมู่บ้านนะครับอย่าเพิ่งเข้ามานะครับผม <laughs> อยู่ <laughs> ไม่ต้องกลับมานะครับอยู่นั่นเลยครับ ดีแล้วดีแล้วอยู่นั่นแหละฝนตกแล้ว ตั้งแต่โรออกไปครับฝนตกเลยครับผม นี่ครับมายังหนักครับรอบสองครับผม ดูครับดู โอ้โห ดูอย่างนี้ให้ไปตั้งนานนะครับพี่โรครับไม่น่าอยู่เลยครับผม <laughs> รอบสองครับรอบสองโอ้หนักมากหนักมากหนักจริง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ครับดูครับเนี่ย ลิงจะนับรอบสอง มาครับมาครับมาทั้งคืนเลยครับคืนนี้ครับทั้งคืนเลยครับ จากนี้เป็นต้นไปครับยาวๆไปเลยยาวๆไปเลย เอาแบบไม่ต้องหยุดอะแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องหยุดเอาให้ท่วมไปเลยครับเอาให้ท่วมไปเลย เอาให้ท่วมไปเลยครับผมนี่ครับ หนักหนักตอนนี้หนักหนัก ไม่ได้แบกนะแต่รู้ว่าหนัก <laughs> ตลกแล้ว ดูครับดูเอ้ยดีใจครับดีใจครับฝนตกครับผม นี่ครับผม ตกมาครับตกมาหนักๆเลยครับข้าวจะได้รอดตายครับผม ตอนแรกกำลังจะตายแล้วนะต้นข้าวแบบเริ่มมันเริ่มตายแล้วนะ มันเริ่มตายแล้ว เมื่อวานก็สูบน้ำเนี่ยสูบน้ำเห็นไหมน้ำบาดาล เมื่อวานสูบน้ำบาดาลใส่นานะเนี่ยน้ำบาดาล เห็นไหมเมื่อวานสูบน้ำบาดาลใส่นา วันนี้ไม่ต้องสูบแล้วครับไม่ต้องสูบแล้วฝนตกแล้ว หนักมากตอนนี้หนักมากหนักมาก ดีใจครับดีใจดีใจดีใจอย่างยิ่งดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ มาเลยมาเลยมาเลยมาหนักๆเลยมา รอบสองนะนี่รอบสองหลังจากที่รอบแรกตกไปประมาณ10 กว่านาทีนะ อันนี้รอบสองนี่รอบสอง โมเลยโมเลยโมครั้งๆเลยโมเลย เอาให้ท่วมครับเอาให้ท่วมเอาให้ลึกไปเลยครับ เอาให้ลึกกันไปข้างหนึ่งครับผม มืดครับมืดตอนนี้ นี่ครับผม ตกมาครับตกมาหนักๆเลยครับตกมาเลย ลมเปลี่ยนทิศนะครับตอนนี้ตอนแรกมันไปทางนี้นะตอนแรกลมไปทางนี้นะ ตอนนี้ลมมันมาทางนี้แล้ว มาหนักๆมาหนักๆเลยครับมาหนักๆเลย เอาให้ท่วมมันไปข้างหนึ่งครับผม เอาให้ท่วมเลยครับผมเอาให้ท่วม มืดเลยครับฝั่งนี้มืดเลยครับ มาตกมาตกมาเลย แรงๆครับแรงๆ ตกมาครับตกมาครับ ตกมาหนักๆเลยหนักๆเลย อยากให้ท่วมเอาจริงๆอยากให้ท่วม ถ้ามันท่วมนะอย่างน้อยก็มีปลาให้กินเนาะ แต่ถ้ามันแล้งนะมันไม่มีอะไรให้กินเลยมันตายหมด จริงมันตายหมดถ้ามันแล้งนะ แต่ถ้าน้ำท่วมเนาะเรายังมีปลาให้กินนะให้จับ มาครับมาครับมาให้ท่วมเลยครับเอามา ตกมาให้หนักเลยครับมาเลย เอาแบบว่าลึกอ่ะตึกลึกอ่ะ ตึกลึกลึกถนนล่ะเอาแบบท่วมถนนเลย รออยู่ครับรออยู่เรารอหาปลาอยู่ครับ เอาให้ลึกกันเลยครับ อันนี้รอบสองนะนี่รอบสอง ตกมาครับตกมาตกมา รอดตายแล้วครับรอดตายแล้วรอดตายแล้ว ต้นข้าวของเรากำลังจะรอดตายนะครับผม เดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปดูว่ามันน่าจะเขียวขึ้นกว่าเดิมนะ หลังจากที่ตอนแรกนะครับตอนแรกมันแบบ มันเหี่ยว อ่ะมันจะตายหมดแล้วอ่ะ วันนี้ได้ฝนครับวันนี้ได้น้ำครับ มาเลยครับรอบสองมาแล้วมาแล้วมาเลยตกหนักๆเลยตกหนักๆเลย เอาให้ท่วมมันไปข้างนึงครับเอาให้ท่วมมันไปข้างนึง จริงๆจริงๆอยากให้ท่วมอ่ะแบบ ท่วมข้าวให้หมดเลยท่วมข้าวให้หมดเลย ไม่กี่วันก็แห้งแล้ว จริง อยากให้ท่วมครับอยากให้ท่วม จะได้หาปลาครับจะได้หาปลา ดีกว่าแล้งครับน้ำท่วมดีกว่าฝนแล้งครับ มาครับมาครับตกมาตกมา ตกมาเลยครับตกมาเลย นี่ครับนี่ครับ เอามาหนักๆเลยหนักๆเลย เรารออยู่ครับเรารออยู่ตกมาเลยครับตกมาเลยตกมาเลย เอาให้ท่วมครับเอาให้ท่วม
โอ้ แต่คิดนว่าเพื่อนมากขึ้น
มาครับมาครับ โรไปแล้ว
บอกเลย แต่แค่คิดก็มากขึ้นอยู่ คุยจอยเนี่ยอาจารย์โต
ตกมาครับตกมาครับตกมา
แม้แต่อย่าคิด แม้แต่จะคิดก็อย่านะ ช่วยกัน
นี่ครับดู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 
ทางนี้ออกมาทางโอ้เป็นยังไงก็
ฝากถึงพี่โร่ครับฝากถึงพี่โร่นะครับอย่าเพิ่งเข้าหมู่บ้านนะครับผมตอนนี้ครับ อย่าแม้แต่จะคิดนะครับ
ช่วยกันก่อน
ช่วยๆกันครับช่วยๆกันครับพี่โร่ครับอย่าเพิ่งเข้ามาหมู่บ้านนะครับผมตอนนี้ฝนกำลังดีครับ ตั้งแต่พี่โร่ออกไปนี่ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้อย่าเพิ่งเข้ามานะครับพี่โร่ครับ ช่วยๆกันครับผมช่วยๆกัน <laughs> เพื่อหมู่บ้านของเราครับผม ตกมาหนักๆครับตกมาเลยตกมาเลยอยากให้ท่วมครับผม ข้าวจะตายหมดแล้วครับ ข้าวจะตายหมดแล้ว ตกมาเลย เอาแบบว่าให้น้ำมันท่วมไปเลยอ่ะ จะดีใจมากถ้าน้ำท่วมนะ แต่กลัวมันจะหยุดแล้วดิ เนี่ยกลัวมันจะหยุด แดดเริ่มออกแล้วแดดเริ่มออกแล้วเห็นไหม อย่าหยุดอย่าหยุดขอร้องอย่าหยุดร้องขอร้องอย่าหยุดตก ตกมาตกมาเลยตกมาเลย เอาให้ท่วมมันไปข้างหนึ่งครับเอาให้ท่วมไปเลยครับ แรงนะแรงนะตอนนี้แรงนะเห็นไหม ตกมาครับตกมาเลยตกมาเลยเรารออยู่ครับ <laughs> เราครับเงือบหมดเลยครับ เราจะตายหมดแล้วครับข้าวกำลังจะตายครับ ตกมาหนักๆเลยครับ แต่เหมือนฟ้ากำลังจะเปิดครับผมนี่ฮะ เห็นไหม เหมือนฟ้ากำลังจะเปิดมันกำลังจะหยุดครับจะหยุดแล้วจะหยุดแล้ว แดดก็เริ่มออกแล้วครับเห็นไหม เนี่ยฮะ โอ้อย่าหยุดเลยอย่าหยุดอย่าเพิ่งหยุดนะอย่าเพิ่งหยุด ตกมาหนักๆตกมาหนักๆ เพลงคลังคลังเพลงคลังคลัง น่าจะไม่รอดครับน่าจะหยุดแล้วล่ะ เริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว เนี่ย ฟ้าเริ่มเปิดแล้วฟ้าเริ่มเปิดแล้ว สงสัยจะหยุด อย่าเพิ่งหยุดได้ไหมอ่ะ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด ตกมาครับตกมาให้ท่วมไปเลยครับเอาให้ท่วมครับ อยากให้ท่วมครับผมตกมาเลยครับตกมาเลยตกมาเลย เหมือนจะหยุดแล้วอ่ะ ฟ้าเริ่มเปิดครับฟ้าเริ่มเปิดแล้ว เหมือนจะหยุดครับเหมือนจะหยุด เสียดายเสียดายน่าจะตกทั้งคืนนะ อยากให้ตกทั้งคืนครับเอาแบบหนักๆอ่ะเอาแบบให้ท่วมไปเลยครับ โอ้ น่าจะเริ่มหยุดแล้วล่ะ เห็นไหม ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ น่าจะเริ่มหยุดแล้ว น่าจะตกทั้งคืนนะ เอาแบบหนักๆอ่ะ แต่มันก็ น่าจะไม่ใช่แล้วล่ะเริ่มหยุดแล้วเริ่มหยุดแล้วเริ่มเบาแล้ว เริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว เห็นไหมเริ่มเบาแล้ว เสียดายเสียดาย อยากให้ท่วมก็ไม่ท่วมเนาะ แต่ก็ยังดีครับดีกว่าไม่ตกเลยครับยังดียังดี ยังดีกว่าไม่ตกเลยนะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ